ทุกคนอย่าลืมไปโหวตนะ รางวัล Spark Award ครั้งที่หนึ่ง อันนี้มาจาก พ่อแม่พี่น้องประชาชนโหวตกันล้วนๆนะ เรา matching คู่มาให้เฉยๆนะครับ ผ่านอัลกอริทึมที่เราไปดูในโซเชียลมีเดียนี่แหละ แล้วก็ความเหมาะสม แต่ทุกคนก็อย่าลืมไปโหวต เราแปะ playlist เอาไว้ที่หน้าโปรไฟล์มันจะเขียนว่า Spark Award คุณเข้าไปดูใน playlist แล้วก็ช่วยกันโหวตนะ จะมีหัวหน้าพรรคการเมืองฝ่ายหญิง มีสสหญิง มีเอ่อสาว strong นะเออมีคู่รักต่างๆ เดี๋ยวมันจะมีหลายสาขามาก ช่วยกันไปโหวตหน่อย รางวัลนี้เป็นรางวัลจากมหาชน ทุกคนช่วยกันโหวต เราไม่ได้เป็นคนโหวตนะ เราใช้แพลตฟอร์มในการโหวตของ TikTok เพราะว่า หนึ่งคนมันหนึ่งโหวตจริงๆ มันปั่นกันลำบากนิดนึงต่อ user แล้วก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับรางวัลนี้นะครับ ส่วนงานจะจัดที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะให้ทุกคนไปร่วมเนาะเออครั้งนี้ครั้งแรก แต่ว่าอยากจะให้มันเป็นงานที่เรา อยู่กันมา ขอบคุณนะครับสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ทุกกำลังใจการกดติดตาม การกดไลค์เนี่ยมีค่ากับผมมากนะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปต่างๆ มากมายเนาะผิดบ้างอะไรบ้างก็อภัยด้วยนะครับ อ่ะอย่าลืมมาโหวตกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ รางวัลนี้จริงๆ จัดขึ้นมาเพราะว่า engagement นะครับของช่องเราเนี่ยมันทะลุเกิน สองร้อย ล้านไลค์นะครับ ก็เลยอยากจะมี งานรางวัลอ่าที่เป็นของชาว Spark เลยโดยเฉพาะ ฝากไปโหวตหน่อยนะ